เธอจ๊ะค่าราคาเข้าฟัง เธอว่าเท่าไหร่อะ cadaver ปกติคุณหมอจ่ายเงินเรียนเป็นแสนๆซื้อลาบูบูยังไม่ได้เลย วัตถุประสงค์การจัดเพื่อให้คนได้เรียนรู้ ไม่ได้เพื่อเอากำไร วันนี้วันที่ เก้า สิงหาคม เวลา แปด นาฬิกานะครับ ก็จะเป็นวันสุดท้ายของการจัด CADAVER Workshop เอ้ย <laughs> ของการจัดงาน CICM สองพันยี่สิบสี่ เห็นไหมฉันฉันเริ่มเออแล้วใช่ไหมหลายอย่าง ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นการจัด CADAVER Workshop นะครับ ซึ่งก็จะเหมือนทุกครั้งที่เราจะจัดกันมาเลยนะครับ แต่ว่าเพิ่มเติมคือวันนี้เราจัดให้กับคุณหมอได้มาเรียนได้มาเรียนกับเราคุณหมอภายนอกทั่วไปที่ลงทะเบียนเข้ามาได้มาเรียนนะครับ ซึ่งซึ่งนี่ก็จะต้องเป็นคนบรรยายเอง สไลด์อัปเดตล่าสุดวันที่ แปด สิงหาคม อ่าเวลาประมาณตีสี่ได้ <laughs> ไม่ต้องกลับเอ้ยก็ต้องเป็นเช้านี้สิตีสี่มันคือเช้านี้สิ เอออ่าดูจากใต้ตาคือคำตอบเนี่ยเป็นเรื่องประจำอยู่แล้วเวลาเราทำเวลาเราทำ present ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรแหละหรือว่า speaker หลายคนเป็นอย่างเงี้ยชอบแบบอัปเดตอะไรแบบเพิ่มเข้าไปใหม่ๆเรื่อยๆพออัปเดตเสร็จปุ๊บมันจะเริ่มมันมือมันมือปุ๊บมันก็จะเติมนู่นเติมนี่เติมนั่นแล้วก็ไม่จบล่าสุดจากฉันเช็คสไลด์ฉันเมื่อเช้าฉันทำแล้วฉันก็สลบไปสลบไปเลยใช่ไหมฉันลืมสไลด์ thank you <laughs> ก็คืออยู่ดีเนื้อหาอยู่ดีก็เหมือนตัดจบไปเลยเป็นคนแบบ เหมือน <laughs> คนเบลอ เอออ่ะเดี๋ยววันนี้พาไปดูบรรยากาศงานกันแล้วเดี๋ยวตอนเย็นอยู่อยู่ต่อถึงตอนเย็นเนาะสี่ประมาณสี่โมงเย็นเสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะเป็นถ่ายบรรยากาศถ้าเกิดระหว่างวันแทรกได้ก็แทรกเนาะเออแล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปคลิปกันของการจัดงาน CICM สองพันยี่สิบสี่ กันเนาะโอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับ ส้มไหมเหรอ อ๋อ นี่ก็ส้ม background ก็ส้ม ชุดก็ส้ม เออ รักองค์กรมาก จริงๆ คลิปนี้ทำเป็นเหมือนคลิปให้เห็นถึงเบื้องหลังการจัดงานแล้วกันว่าแบบที่มาที่ไปมันเป็นยังไง เป็นอะไรที่แบบท้าทายความสามารถตัวเองมากนะ แล้วก็เมื่อวานเห็นภาพบรรยากาศคนมางานอะไรใดๆ แล้วก็คือแบบหายเหนื่อยไปเลยอ่ะ เออ ทั้งๆที่เราเตรียมงานกันมาหกเดือนนะฮะ เอาจริงๆตอนแรกเราก็ไม่กล้าก้าวผ่าน คือจัดครั้งแรก เป็นงานประชุมครั้งแรกที่อย่างที่บอกไปทางทางคณะเขามีการโยนโจทย์มาว่าอยากให้เราอ่ะจัดเป็นธีมของ Dermatology ในปีนี้ เออ ซึ่งนี่ก็เลยคิดว่าถ้างั้นจัดปีแรกงั้นเอาเป็น Aesthetic Dermatology ละกัน เพราะว่าเทรนด์ของแบบผิวหนังแล้วก็ความงามมันมาแรงเนาะ เออ แล้วก็เอ๊ะจะทำยังไงดีให้ให้เราจัดครั้งแรกแล้วแบบมีคนมางาน เพราะตอนแรกอะทุกคนไม่กล้าไม่กล้าออกนอกกรอบกัน ก็คืออยากจะจัดอยู่ในเขาเรียกนะหอประชุมของวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ย ก็นี่ก็เลยแบบว่า เอ๊ะไหนๆครั้งแรกอะจะจัดแล้วอะจะลงทุนแล้วอะจะขาดทุนหรือได้กำไรไม่รู้อะแต่ถ้าเกิดว่าขาดทุนอะเราถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่ซื้อชื่อเสียงให้คนรู้จักเราแล้วกัน งั้นจัดครั้งแรกขอจัดใหญ่ไปเลย นี่ก็เลยนำเสนอใดๆทำห้องประชุมเสนอสเกลการประชุม ก็เสนอไปว่างั้นเอาหกร้อยที่นั่งนะครับ ไปที่หกร้อยที่นั่งเนี่ยมาจากอะไรรู้ไหมมาจากจำนวนต่ำสุดที่โรงแรมเขาอนุญาต เพราะเราอะเหมาทั้งชั้นไอ้สามห้องประชุมนั้นอะเราเหมาทั้งชั้นรวมที่จัดแสดงด้วยโรงแรมอะอนุญาตให้ต่ำสุดได้หกร้อยคนแล้วก็ชิบหายแล้วหกร้อยคนคือเยอะมากนะกับการจัดงานประชุมหนึ่งอะแต่ว่าอ่ะ The show must go on ต้องต้องต้องการการพูดถึงหรือความความยิ่งใหญ่ของการจัดครั้งแรกต้องจัดครั้งแรกต้องให้ปัง เพราะว่าถ้าจัดแล้วปังอ่ะคนจะจำเราได้เลยทันทีเพราะว่าครั้งแรก แต่ถ้าจัดแล้วแป๊กปุ๊บคุณก็จะแป๊กไปอีกยาวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมองว่าเออก็ลุยกันก็หกร้อยที่นั่งก็ทำไปเออซึ่งก็ปรากฏว่านั่นแหละผลก็ตอบรับตามที่เห็นภาพเมื่อวานก็แบบรู้ไหมว่าแจกบัตรฟรีน้อยมากเลยนะคือบัตรเนี่ยส่วนใหญ่มาจากการลงทะเบียนจริงนะครับแล้วก็เป็นบัตรที่เกิดจากแบบสปอนเซอร์คือบูธสปอนเซอร์ก็ต้องมีสปอนเซอร์ก็เต็มสปอนเซอร์เต็มจนต้องเพิ่มสปอนเซอร์หมายว่าแทรกสปอนเซอร์แทรกก็มีซึ่งแบบงงมากว่าเฮ้ยคุณเอาอะไรมามั่นใจ <laughs> บริษัทยาบริษัทเครื่องมือเอาอะไรมามั่นใจกับกับงานประชุมที่จัดครั้งแรกเออซึ่งซึ่งก็ขอบคุณจริงๆขอบคุณผ่านทุกทุกบริษัทยาทุกสปอนเซอร์ทุกผู้ร่วมประชุมทุกคนที่ลงทะเบียนมาที่มั่นใจที่จะลงทะเบียนกับงาน CICM สองพันยี่สิบสี่ ของเราจนมันประสบความสำเร็จภาพแบบเมื่อวานคือทุกคนอ่ะมางานแล้วแบบอาจารย์ผู้ใหญ่เอ่ยหรืออาจารย์ที่เขาแบบจัดงานประชุมอื่นๆเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยเขามาเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเขาถือว่าแบบงานอย่างเงี้ยประสบความสำเร็จมากแล้วแบบว่ายินดีด้วยมันแบบ Amazing มากที่แบบจัดครั้งแรกเราได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เห็นภาพแล้วก็เออเออมันก็สำหรับเราก็คือเกินเกินคาดไปไกลมากนั่นแหละก็ก็ถือว่าดีครับจริงๆเราก็ทำข้อผิดพลาดเยอะนะเมื่อวานอย่างเช่นเราทำงานประชุมอะโหลดเลทไปประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ นาที เราทำงานประชุม late เพราะเราอะมีการเผื่อเวลาแบบพวกเวลาอุบัติเหตุอะไรใดๆหรือ speaker พูดเกินเวลาเราเผื่อเวลาน้อยไปหน่อย มันก็ late กันมานี่ก็เป็นบทเรียนซึ่งครั้งหน้าก็ต้องแก้ไขแต่ว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ major mistake อะมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดแล้วรับกันไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งก็อันนี้ก็เดี๋ยวแก้ไขกันไปตามตามการเรียนรู้อะไรเงี้ยเพราะว่าเราหวังดีอย่างที่บอกไปหวังดี ฉันอยากจัดให้ทุกคนไหนๆก็เสียตังค์มาเรียนแล้วอะต้องแบบได้ความรู้แน่นๆ อัดแน่นๆไปเลยเบรกน้อยๆแต่แบบเออแต่เลคเชอร์แน่นๆสามห้องประชุมเอียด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 เออแต่ความหวังดีของเรามันอาจจะแบบเออนั่นแหละมันอาจจะ manage เวลาได้ไม่ดีสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเออก็ต้องขออภัยทุกท่านที่ late เมื่อวานนี้ แล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆอีกที่ที่เป็นบทเรียน ซึ่งเราก็จะประชุมกันหลังจากจบงาน แล้วก็แก้ไขใหม่เพื่อจัดปีหน้า ปีหน้าได้รับโจทย์แล้วจ้ะ พอท่านท่านเดินมาแล้วท่านเห็นคนเต็มงาน ท่านก็บอกว่า ปีนี้จัดวันเดียวใช่ไหมหมอ ปีหน้าเราสักสองวันไหมวันเดียวฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยจ้ะ แล้วถ้าจัดประชุมสองวันฉันจะเป็นยังไง ฉันก็คือใช่ตาฉันโหลไปถึงดาวอังคารเลยจ้ะ นั่นแหละแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ก็มันก็ท้าทายดีไง เพราะว่าเอาจริงนะประสบการณ์อย่างเงี้ยนี่ไม่ได้ค่าตัวนะจ๊ะบอกก่อนว่า อันนี้การทำงานอะไรแบบเนี้ยไม่ได้ค่าตัวแล้วก็ทีมอาจารย์ทุกคนไม่มีใครได้ค่าตัว เป็นพิเศษนะครับเงินที่ได้จากงานประชุมก็คือค่าใช้จ่ายที่เรา คืองานนี้ทำไม่หวังกำไรทำเท่าทุน เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายบัตรลงทะเบียนอะราคาเราจะไม่สูง งาน cadaver เนี่ยทุกคนพูดกันเลยว่าเอ้ยเราจัดได้ได้ราคาแบบไม่สูงเพราะว่าเราต้องการให้ทุกคนเข้าถึงการศึกษาคือจัดมาเพื่อให้ไม่ได้จัดมาเพื่อเอารายได้ มันจะต่างกันกับงานที่ค่าประชุม เน้นค่าประชุมแพงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นโจทย์ของเรามันแตกต่างกันอย่างชัดเจนว่าเราอ่ะจัดงานครั้งนี้เพื่อที่จะให้ความรู้กับคุณหมอ เลคเชอร์มันเลยแน่นค่าประชุมมันเลยถูกห้องประชุมมันเลยเยอะ speaker เราเลยต้องเยอะเพื่อที่จะมาพูดบรรยายหลายๆอย่างให้ทุกคนน่ะได้ได้เรียนรู้กันแล้วมันก็เลยส่งผลมาว่าทุกอย่างมันเป็นองค์ประกอบที่ทำให้งานประสบความสำเร็จได้เพราะ นี่ก็คิดว่าคนคนที่เขา ลงทะเบียนมาที่งานเขาก็คงต้องดูว่า งานนี้ เป็นงานที่ไม่เอาเปรียบเขาจริงๆเธอจ๊ะค่าราคาเข้าฟัง เธอว่าเท่าไหร่อ่ะพันเก้า พันเก้า พันเก้าซื้อลาบูบูยังไม่ได้เลย <laughs> เข้าใจป่ะ เอออะไรอย่างเงี้ยคือทำ cadaver ให้ทายเท่าไหร่ cadaver เนี่ยจัด cadaver ปกติคุณหมอจ่ายเงินเรียนเป็นแสนๆอ่ะอย่างถูกนะประมาณสี่ห้าหมื่น ทีเนี้ยให้ทายว่าเราจัดเท่าไหร่เราจัดจัดเพื่อให้ทุกคนได้เรียน หมื่นเก้า เออแต่ไม่อยากให้มองเป็นว่าเอ้ยราคาถูกราคาแพงไม่อยากให้มองอย่างนั้นเรามองว่าวัตถุประสงค์อย่างที่บอกวัตถุประสงค์การจัดเพื่อให้คนได้เรียนรู้ไม่ได้เพื่อเอากำไรคือมันตั้งต้นอย่างที่บอกมา ท่านคณบดีไม่ได้บอกว่าหมอฤทธิ์ไปจัดงานเอากำไรมาให้ผมเยอะๆนะเขาไม่ได้ตั้งต้นแบบนี้เขาบอกว่าอยากจัดให้ความรู้คุณหมอและให้คนรู้จักเราเพราะฉะนั้นกำไรมันเลยไม่ถูกไม่ถูกมองถึง แต่ใดๆก็แล้วแต่ ก็ยังได้กำไรนะจ๊ะ อย่างที่บอกสปอนเซอร์ขอแทรกเยอะๆเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยคนลงทะเบียนเกินจำนวนหรืออะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันเป็นทำให้แบบกำไรมันมันก็ได้กำไรของมันเองอ่ะเออเพราะเราก็เราเราเราคิดเขาเรียกเราคิดแค่ขอบว่าเออถ้าถึงคนเท่านี้มันจะพอดีทุน เออเพราะฉะนั้นซึ่งซึ่งคนเรามันเกินมันก็เลยอ่ะก็กำไรไปอะไรอย่างเงี้ยเออก็ ก็ปลื้มปิ่มทุกคน happy ทุกฝ่ายใช่นั่นแหละ ดีใจมากตอนนี้อืมเหมือนนี่ก็เหมือนได้ skill ใหม่ของตัวเองไปเพราะว่าก็เป็นครั้งแรกของตัวเองเหมือนกันที่จัดงานประชุมได้แล้วก็จัดงานประชุมได้ใหญ่ขนาดนี้แต่แต่แต่ก็ยังไงก็ไม่ได้จัดคนเดียวนะก็คือเราทำกับทีมอาจารย์ของ ซี ไอ ซี เอ็ม ทุกคนที่ช่วยกันจัดอ่าแล้วก็มีการอ่ะงานนี้ก็มีการจ้าง organizer ไม่รู้ติดรูปคุณตู่ไหม เธอจ๊ะเธอไปขอรูปเธอไปขอรูปเข้ามานะ รู้ไหมว่าเขาเป็นใคร เขาคือคนที่ทำชุดให้กับเดอะสตาร์ สมัยสิบปีที่แล้วแล้วเขามีรูปคู่กับฉันแล้วแต่งตัวให้ฉันอยู่เขาก็เลยทำงานนี้ด้วยใจ จริงเขาทำงานนี้ด้วยใจเพราะว่าเขาบอกว่าเขานึกถึงหมอฤทธิ์ตอนสิบปีที่แล้วที่เขามาแต่งตัวให้แล้วรอบนี้เขาก็ได้มาจัดงานประชุมให้หมอฤทธิ์ครั้งแรกอีกใช่พี่ตู่แล้วก็เดี๋ยวขึ้น contact ให้พี่ตู่หน่อยเพราะพี่ตู่ดูแลงานดีมากจัดงานประชุมดีมากอันนี้ให้ contact นี้นะเผื่อแบบใครจ้างงานพี่ตู่นะครับเป็น organizer นะครับจัดงานประชุมจัดงานวิชาการจัดงานอีเวนต์ต่างๆได้นะครับตามนี้เลยให้เครดิตไปเลยเอาไปเลยพี่ตู่เออ เขาจัดงานอะไรระดับประเทศได้นะครับอืมก็ที่ฉันบอกไงฉันเอาทีมจัดงานประชุมแพทย์ผิวหนังของประเทศไทยมา มาจัดงานตัวเองก็ตามนั้นผลก็ออกมาตามคุณภาพที่เราที่เราทำก็ได้ทีมงานคุณภาพมาทำอะไรเงี้ยอืมปีหน้าเหรอ ซี ไอ ซี เอ็ม สองพันยี่สิบห้า ถ้าคุณหมอคนไหนดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากคอมเมนต์หน่อยนะว่าแบบงานเป็นยังไงเออติชมได้นะแล้วก็อยากให้จัดอีกไหมนะครับใครที่เห็นว่า จัดได้ดีหรือว่าแบบจัดให้แบบแล้วแล้วตอบโจทย์ทุกคนนะก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อยจะได้จัดอีกนะครับรวมถึงเดี๋ยวเข้าไปในช่องทางของ ซี ไอ ซี เอ็ม ของเราเรามีเพจนะฮะ ซี ไอ ซี เอ็ม Dermatology นะครับฝากเข้าไปติดตามตรงนี้เดี๋ยวใส่เข้าไปให้นะครับแล้วก็คอมเมนต์ให้เราหน่อยว่าแบบเอ้ยเราทำงานประชุมออกมาเป็นยังไงก็ได้เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรา เธอจ้ามีกันหกคน ทั้งแผนก ซึ่งฉัน ประจำเป็นอาจารย์ประจำจริงๆห้า ฉันเป็นแค่พาร์ทไทม์ฉันเป็นอาจารย์พิเศษอีกหนึ่งรวมกันเป็นหกคน ทำงานกันแบบนั้น สเกลนี้เธอคิดว่ายังไงเพราะฉะนั้นพวกเธอเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยพวกเราทำกันเต็มที่แล้วก็สู้ตายบอกว่าอาจารย์แต่ละคนสู้ตาย สู้ตายจริงๆนั่นแหละ เจอการงานประชุมแพทย์ผิวหนังและความงามปีหน้า สองพันยี่สิบห้า ซี ไอ ซี เอ็ม สองศูนย์สองห้า เจอแน่ถ้าฉันยังไม่ตาย <laughs> โอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์นะครับแล้วเดี๋ยวไปเข้าห้อง cadaver ต่อแล้วบ๊ายบาย
สวัสดีครับ ก็วันนี้ครับก็หมอจาก The Clinic เราก็มาร่วมงาน CICM Cadaver ครับเป็นงานเหมือนเรียนอาจารย์ใหญ่อ่าก็คือเหมือนเป็นการฝึก skill ด้านฟิลเลอร์แล้วก็ด้าน anatomy ครับเพื่อดูถึงความปลอดภัย แล้วก็ตำแหน่งที่ฉีดว่าแบบเป็นยังไงบ้างถูกต้องไหม
อันนี้อันนี้บล็อกหมอฤทธิ์หรือว่า
ไม่รู้เหมือนกัน ก็ให้พูดก็พูดพูดไป